One.
มาครับยกที่หนึ่งฮะ
มาแซวโค้ชเชกันต่อนะคะ โอ้โห ตั้งแต่ได้ถ่ายรูปกับคุณเรวดีหรือคุณเรเนี่ย ยิ้มหน้าบานค่ะ ยิ้มไม่หุบเลยทำงานอย่างมีความสุขมากเลยค่ะตอนนี้
เอาละมาพักมวยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับเอาละ บนเวทีฮะณตอนนี้นี่น่าจะเป็นหนึ่งในคู่ที่หลายคนกำลังรอกันอยู่นะฮะเพราะว่ามีคนที่รอคู่น็อตกับคู่ของอนุชนอยู่นะครับเรียกได้ว่าผู้ชนะของคู่นี้เนี่ยจะได้รับเงินรางวัล 20,000 บาทนะครับรักใครชอบใครเชียร์ใครพิมพ์กันเข้ามาได้เลยนะฮะรักน็อตเชียร์น็อตพิมพ์มุมแดงครับรักน้ำเงินอนุชนนะพิมพ์น้ำเงินเข้ามาเลยครับ ใครจะเป็นผู้ชนะแล้วก็ได้เงินรางวัล 20,000 บาทไปอย่าลืมว่าคู่นี้เป็นการรีแมตช์ก็คือเคยเจอกันมาก่อนแล้วนั่นเองครับ
ใช่ค่ะ คุณพายุบอก แฟนคลับอนุชนค่ะ คุณพายุถามกันเข้ามาแล้วค่ะว่าอนุชนต่อยหรือยังนี่เลยค่ะ คู่ที่ 4 ค่ะมาแล้วค่ะ
เอาละครับว่ากันมาเดินเข้าหาครับ ค่อยๆขยับเข้าหาครับ แหมอย่าเกรงอย่าตื่นเต้นนะฮะ เคยเจอกันมาแล้วก็น่าจะรู้หลักรู้เหลี่ยมรู้มุมกันดีนะครับ อยู่ที่ว่าวันนี้จะทำการบ้านมาแก้เกมกันยังไงนะฮะ ขวาดักไว้ครับ อนุชน พันตรีเดินเข้าหา น็อตเดินเข้าหาครับขออภัยน็อตเดินเข้าหา น็อตมุมแดงครับอนุชนมุมน้ำเงิน
อย่าดูชั้นดูเชิงกันนานนะคะ เดี๋ยวโดนกรรมการเตือน โดนกรรมการหักคะแนนค่ะ
มันจะมีอาถรรพ์อยู่อย่างหนึ่งครับโค้ชเปิ้ลครับมันจะมีอาถรรพ์อยู่อย่างหนึ่งว่าคู่ไหนที่มีรีแมตช์ แล้วก็มีรางวัลพิเศษให้ มักจะ ดูชั้นดูเชิงกันค่อนข้างนานเพราะว่าระวังตัว กล้ากลัวๆนั่นเองนะฮะ
จะเกรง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 กันใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าไม่อยากจะเป็นฝ่ายเสียเงินรางวัลไปนั่นเองนะฮะเอาครับแข้งซ้ายครับ ทางด้านของน็อตพันชิตมวยไทย อนุชนถีบขวาเจอน็อตแข้งซ้ายเตะเจาะขามา ช่วงปลายของยกที่หนึ่งครับ
คุณปนวัฒน์แสงเจริญถามว่าสดไหม อันนี้ถ่ายทอดสดค่ะ ทุกวันพุธทางช่อง YouTube Facebook มวยเด็ด 789 ค่ะ 3 ทุ่มตรง
ถ่ายทอดสดครับสดแบบแมงวันยังไม่ทันตอมนะฮะสดจริงๆ
<laughs> สดจากทะเล
ถีบขวาหน้าไปก่อนใช่ครับ ในช่วงปลายของยกแรกฮะ เดินเข้าหาครับ ค่อยๆหามุมหาจังหวะนะครับ แหม่ยัง หมดยกเอาไปพักก่อนฮะ
End of
ชนสอเดชปราการ จะมีการล้างแค้นเกิดขึ้นหรือย้ำแค้นเหมือนเดิมก็ต้องมาดูนะฮะแน่นอนว่าผู้ที่ชนะไปนะครับจะได้เงินรางวัลไป 20,000 บาทเงินสดนะฮะ
ระหว่างนี้เรามาขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีกันก่อนค่ะโค้ชเช
ขอบ
ขอขอบคุณ
คุณครับขอบคุณเพจมวยเด็ด789ขอบคุณผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อนขอบคุณสนามมวยเพชรบัญชาสนามมวยวิกแอร์อันดับหนึ่งของภาคใต้ขอบคุณแอร์กรีติดแอร์กรีดีคอมเวอร์ไดอินเวอร์เตอร์ทุกตัว
ขอขอบคุณมูลนิธิรวมพลคนสมุยโดยท่านสมชายภูลสวัสดิ์ขอขอบคุณเพชรยินดีโดยเสียเนาและเสียโบ๊ทขอขอบคุณจิตเมืองนนท์โดยซอเอขอขอบคุณเกียรติเพชรโดยป๋าชุนและพี่เดียขอขอบคุณมวยสด .com ค่ะ
เอาละครับ มาว่ากันต่อนะฮะ เดินเข้าหาครับ โอ้เข้าไปหมัดขวาหมัดนี้ฮะแม่ทำเอาหน้าหงายเหมือนกันนะครับ เริ่มมีอาวุธเป็นชุดขึ้นมาแล้วนะสำหรับทางด้านของน็อตพันชิตมวยไทยถีบขวาดักไปก่อนฮะอนุชน ขวาทำลายจังหวะสวยงามครับเข้าไปครับโอ้เจอมาซ้ายครับเจอมาซ้ายของอนุชนจังหวะที่เข้ามาแลกหมัดฮะ แม่ยังไงครับยังไงเอ่ยไหวไหมไม่ไหวครับโอ้เรียบร้อย
เอาล่ะ โอ้ยเป็นการย้ำ ขออภัยค่ะเป็นการล้างแค้นนะคะได้สำเร็จค่ะ อนุชนสอเดชประการนะคะ และ
And the winner is Blue Corner อนุชนสอเดชประกาศ และนอกจากนี้เขา